ครูพรานตอนที่สาม คู่ควร ประพันธ์โดยตรัยโศก ณ ริมน่าน ราวกับระยะทางและกาลเวลาเล่นตลก ทั้งที่ก่อนหน้านี้วิ่งกันขาแทบหลุด ทว่าหลังจากได้เห็นสองสมิงสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย พรานดำและก้านกลับมาถึงหมู่บ้านในอีกไม่กี่อึดใจต่อมาเท่านั้น อาจเป็นด้วยภาพอันน่าสยดสยองเมื่อคิดถึงว่าหากสมิงร้ายตาจั่นกลับมาถึงหมู่บ้านก่อน แล้วคิดปิดปากพรานดำและครอบครัวด้วยการสังหารลูกเมีย จำปีและชบาซึ่งต่างก็ร่างผอมบางจะไปเหลืออะไร มันงับทีเดียวมิหักกลางเลยหรือ บ้านพี่ไปทางไหน ก้านถามเสียงหอบเหนื่อย พรานดำไม่ตอบแต่เปลี่ยนเป็นวิ่งนำทางไปแทน และแล้วอีกไม่กี่อึดใจต่อมา เรี่ยวแรงและความกล้า อีกทั้งความหวังของพรานดำกลับมลายหายไป เมื่อเห็นสภาพบ้านหลังน้อยพังยับเยิน เช่นเดียวกับอีกหลายหลังในละแวกเดียวกัน ซ้ำในหมู่บ้านยังมืดมิดสนิทเงียบกริบวังเวง ประหนึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่สักคนเดียว เรามาไม่ทัน ได้ยังไงกัน พรานดำถามโดยออกมาโดยไม่ต้องการคำตอบ เป็นเพียงการเปรยกับตนเองเท่านั้น การปรีเข้าไปสำรวจที่เกิดเหตุจนทั่ว บอกความจริงอันโหดร้ายโดยน้ำเสียงเครียดเขม็ง ถึงอย่างนั้นในช่วงท้ายก็พอจะมีข่าวดีให้ได้ใจชื้นอยู่บ้าง แม้จะยังไม่มั่นใจก็ตาม ใช่แล้วเรามาไม่ทัน แต่ทุกอย่างที่เห็นเกิดจากฝีมือสมิงตัวอื่น และมันไม่ใช่ตัวเดียวซะด้วย อะไรนะ พรานดำโพร่งไม่อยากเชื่อหูตัวเอง สมิงมีมากกว่าหนึ่งอันหรือ ด้วยพื้นเพเรื่องความเชื่อและประสบการณ์ที่ต่างกัน การจะอธิบายให้พรานดำรู้และเข้าใจ จำเป็นต้องใช้อย่างอื่นมากกว่าคำพูด การชี้ให้ดูรอยเท้าที่เกลื่อนพื้นปะปนไปกับรอยเท้าของมนุษย์ทั่วลาน มองเพียงปราดเดียวสัญชาตญาณพรานก็สามารถระบุได้ว่ามันเป็นรอยเท้าเสือ หากแต่มันแปลกไปจากเสือทั่วไป มันมีห้านิ้ว รอยเท้าเสือพวกนี้มีห้านิ้ว และยังมีขนาดไม่เท่ากันอีกต่างหาก โน่นดูรอยโน้นสิใหญ่กว่ารอยนี้ร่วมครึ่งฝ่ามือ อีกอย่างหนึ่งนะพี่ดำ มันอาจเป็นการให้ความหวังลมๆแล้งๆกับพี่ก็ได้ แต่ฉันไอ้ก้านบ้านห้วยปราบคนนี้ไม่ใช่คนพูดปด เห็นยังไงก็ว่าไปตามนั้น แม้บ้านทุกหลังจะพังยับ แต่ฉันมองไม่เห็นคราบเลือดเลยจนนิดเดียว จริงดังนั้น เมื่อสลัดเอาความตระหนกตกใจและคนเศร้าหมองออกแล้ว พรานดำจึงเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ บ้านแทบทุกหลังพังยับ ไร้วี่แววสิ่งมีชีวิตนั่นเป็นความจริง แต่ก็ไม่มีร่องรอยคราบเลือดหรือเศษเนื้อให้เห็นเลยจนนิดเดียวเช่นกัน นั่นตีความได้หลายอย่าง หากไม่ใช่ทุกคนถูกจับไป ก็เป็นเพราะทุกคนหนีได้ทันเพราะมีคนมาเตือนเท่านั้นเอง ใครนนั่นใคร คนหรือผี บอกมาไม่อย่างนั้นพอจะยิงให้ไส้แตก เสียงดังมาจากซากบ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่ไกลนัก พรานดำจำได้ นั่นเป็นบ้านของตาแช่ม ชายกึ่งชราที่คุ้นเคยกันดี ทั้งคู่ปรีเข้าไปลากแกออกจากซากปลักหักพัง เมื่อเห็นว่าเป็นใคร คำถามแรกเล่นเอาพรานดำตีหน้าฉงน ไอ้ดำ เอ็งไปทำอะไรมาวะ หมายความว่ายังไง ทำไมลุงถามฉันแบบนั้น ตาแช่มผลักพรานดำเสียหงายท้องประหนึ่งครึ่งโกรธกันมาแต่ชาติปางก่อน ไม่พอยังฉวยเอาท่อนไม้ไม่ก็ก้อนหินที่หาได้ ทั้งฟาดทั้งปาใส่จนพรานดำต้องหลบอุตลุด การเห็นท่าไม่ดีจึงปรีเข้ามาขวางทาง พ่นคาถานะจังงังใส่ เพียงพรวดเดียวเท่านั้นตาแช่มพลันสงบลงในบัดดล เอาล่ะ ทีนี้ลุงก็บอกทุกอย่างที่ลุงรู้มา ก้านพูดกับลุงแช่มด้วยเสียงราบเรียบปานผู้ใหญ่กล่อมเด็ก ลุงแช่มดวงตาเหมือนลอยราวกับกำลังละล่องอยู่ในภวังค์เคลิ้มฝัน ครั้นแล้วแกจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมา ลูกศิษย์ของตาจั่นซึ่งเป็นชายฉกรรจ์หลายคน เที่ยวเปล่าประกาศไปทั่วหมู่บ้าน พรานดำลบหลู่เจ้าพ่อพรายดำจนท่านโกรธ และจะส่งบริวารมาจัดการบ้านพรายดำให้สิ้นซาก ให้ชาวบ้านทุกคนอพยพไปบ้านตาจั่น ไปรวมกันยังถ้ำใหญ่หลังบ้าน ที่นั่นเป็นเขตอาคมแข็งแกร่งแน่นหนา ไม่มีปีศาจและเทพเทวาใดๆสามารถผ่านเข้าไปได้ เมื่อถึงกำหนดเวลา ตาจั่นจะกลับมาตัดสินความผิดของพรานดำเอง หรือหากในหมู่บ้านมีคนกล้า สามารถจัดการกับพรานดำได้ก่อนก็เป็นการดี แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งหมู่บ้านก็พังยับจากปีศาจที่ดูจะเป็นคนก็ไม่ใช่ สัตว์ก็ไม่เชิง พวกมันรื้อค้นพังบ้านทุกหลังอย่างบ้าคลั่งแล้วจากไป แต่ตัวลุงแช่มไม่ได้หนีไปไหน เพราะไม่เชื่อถือเรื่องเจ้าพ่อพรายดำอยู่แล้ว สุดท้ายก็ติดอยู่ใต้ซากเพราะบ้านพังครืนลงมา แต่กลัวปีศาจร้ายที่เพิ่งเห็นแก่ตาเป็นครั้งแรกจึงไม่กล้าส่งเสียง แม้เหน็บจะกินทั้งหลังทั้งก้นจนเจ็บยิบยิบไปแล้วก็ตาม บอกเพียงเท่านี้ลุงแช่มก็เงียบไป และนั่งนิ่งอยู่ในสภาพเหม่อเคลิ้มอีกครั้ง เวรกรรม พวกมันมีพวกด้วยงั้นนะ เวรกว่านั้น มันต้อนคนทั้งหมู่บ้านไปไว้ในที่เดียว พรานดำว่าต่อ ไม่ต้องถามกันให้มากความแล้วว่าจะเอายังไงต่อไป ทางก้านและพรานดำมุ่งหน้าไปยังบ้านตาจันเพื่อพาทุกคนออกมาจากคุกสำหรับขังอาหาร ที่มันรวงว่าเป็นสถานที่ปลอดภัย ส่วนสมิงร้ายตัวพ่อก็ให้ตาสันจัดการไปก็แล้วกัน หากมันง่ายแบบนั้นคงดีไม่น้อย เพียงประเดี๋ยวเดียวที่พระจากลุงแช่มมา เบื้องหน้าทั้งคู่พลันปรากฏชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชายฉกรรจ์ถืออาวุธครบมือ บางคนเป็นพราน บางคนเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาทั่วไป การขอถามแบบโง่ๆเลยนะ มีคาถากันกระสุนไหม เอาแบบสอนทีเดียวแล้วใช้ได้เลย ขอแบบสั้นๆสักบทเถอะวะ ก้านหันขวับไปมองอีกฝ่ายทำท่าจะถามว่านี่กำลังกวนตีนกันอยู่หรือ หน้าสิ่วหน้าขวานยังจะมาล้อเล่น คาถาอะไรจะบอกกล่าวกันแล้วใช้ได้ง่ายป่านนั้น ทว่าเมื่อเห็นแววตาจริงจังของพรานดำก็อดบอกไปไม่ได้ ทั้งที่ใจก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเพียงลมปาก คนไม่เคยร่ำเรียนไม่เคยครอบครูไหนเลยจะใช้ได้ผล เพียงครั้งเดียวเท่านั้นพรานดำจำได้หมดและท่องไม่ผิดสักอักขระเดียว อุดทังอัตโท อุด มหาอุด เพราะมัวแต่ประนมมือหลับตาว่าคาถา หนึ่งในชาวบ้านซึ่งเป็นพรานสาดกระสุนใส่เสียหนึ่งนัด ปะทะเข้าร่องช่องว่างระหว่างกระดูกไหปลาร้าอย่างแม่นยำ แรงปะทะดีดให้พรานดำหงายท้องผึ่งทันที นั่นไงกูว่าแล้ว ก้านอุทานลั่น เมื่อคาดไว้แล้วว่าคาถาใดๆก็ไม่สามารถทำงานได้ หากพรานดำไม่ใช่คนที่เคยร่ำเรียนมา ทว่าเจ้าตัวเองก็ต้องตกตะลึงตาค้าง เมื่อผู้ถูกยิงกลับพลิกตัวไอโคลกโคลก ถามด้วยความเคืองว่าทำไมจึงไม่บอกว่ามันเจ็บขนาดนี้ นี่นี่พี่ไม่เป็นอะไรเลยหรือ ก้านถาม ไม่เป็นหาอะไรล่ะ ดูหน่อยสิว่าคอกูทะลุไปแล้วหรือยัง พรานดำว่า การตรวจดูก็เห็นเป็นเพียงรอยจ้ำแดงอมม่วงเท่านั้น หากไม่ใช่ดินขับที่อัดอยู่ในกระสุนน้อยเกินไป ก็เป็นเพราะหนังของพรานดำทนทานขึ้นมาด้วยคาถาที่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรก จังหวะนั้นเสียงปืนและเสียงตะโกนร้องบอกกัน ว่าคนร้ายที่จะทำให้หมู่บ้านเกิดความฉิบหายโผล่มาแล้ว ชาวบ้านที่แยกกันไปประจำจุดต่างๆ จึงทยอยมารวมกันร่วมสิบ และทุกคนต่างมีอาวุธครบมือทั้งสิ้น ทั้งปืนผาหน้าไม้ มีดพร้า จอบเสียม ส่งเสียงหึ่มหึ่มปรีเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง พี่ดำ ฉันขอลองอะไรสักอย่างได้ไหม มาลงมาลองหาอะไรตอนนี้วะ พรานดำตั้งคำถามทำท่าจะลุกขึ้นสู้ การชิงกดไหล่ให้นั่งลง กระซิบเสียงเย็นเยียบว่าเอาเถอะน่า หากได้ผลพี่ดำจะตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้นทีเดียวเชียว ตอนนี้ขอให้หลับตาและพยายามอย่างไรก็ได้ ตั้งจิตตั้งใจให้อยู่ในความสงบเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แม้จะยังสงสัยแต่พรานดำก็ทำตาม และแล้วก็เกิดอาการราวกับตนเองลอยคว้างอยู่กลางแม่น้ำ หรือท้องฟ้าที่จะว่าอุ่นก็ไม่ใช่ เย็นก็ไม่เชิง เป็นอยู่แบบนั้นชั่วอึดใจ จึงได้สติลืมตาเพราะถูกเรียก อาการที่ตามมาติดๆคือปวดเมื่อยไปตามร่างกาย มัดกล้ามทุกมัดร้องด้านด้วยความเจ็บปวด และที่ตรงนั้นมีก้าน มีตาสันซึ่งไม่รู้ว่ามารวมกันตั้งแต่ตอนไหน และซากเสือโคร่งสองสามตัวซึ่งสิ้นใจแน่นิ่งด้วยแผลฉกรรจ์ปนกับชาวบ้านที่นอนร้องโอดโอยแต่ยังไม่ตาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วทำไมข้าถึงปวดตัวขนาดนี้ แล้วเลือดเนี่ย เลือดที่เปิดตัวข้านี่มันอะไร ไอ้ก้าน เอ็งอธิบายมาเลยนะ เอ็งทำอะไรกับข้า ก้านไม่ตอบ หันไปสบตากับครูพานของตนบอกเพียงสั้นๆ นี่ล่ะหนึ่งในร้อยที่ครูตามหา ฉันไม่อยากเชื่อเลย พี่ดำแกเหมาะกับวิชาสมิงแปลงแน่ๆ ไม่สิ เหมาะกับทุกแขนงด้วยซ้ำ เพียงแต่ต้องฝึกฝนร่างกายให้มีความอดทนสูงกว่าเดิมเท่านั้น การว่า เหมาะสมอะไร กูไม่เอา พรานดำปฏิเสธเสียงกร้าว หากแต่จากแววตาของสองครูศิษย์ที่มองมา บอกชัดว่าเขาหนีไม่พ้นเสียแล้ว เอาละ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เจ้าการมาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง ทุกคนถูกขังอยู่นั่นปลอดภัยดี ตอนที่ข้าไล่มันไปข้าร่ายมนต์กำกับเอาไว้ มันจะกลับเข้ามาในเขตหมู่บ้านตอนนี้ยังไม่ได้ แต่มันจะหาทางแน่ เราพักกันก่อนหาที่ซุกหัวนอนฟื้นฟูกำลัง ตะวันตกดินเมื่อใดค่อยลุยกันต่อ ส่วนเองเจ้าดำ หาดอกไม้ใส่จานสังกะสีกับเงินอีกห้าสลึง ข้าจะครอบครูให้ ปุบปับฉับไวจนพรานดำทำตัวไม่ถูก อยากถามเหลือเกินว่ารอให้แดดแผดจ้าแล้วบุกไปช่วยทุกคนไม่ง่ายกว่าหรือ แต่แล้วการก็อธิบายให้ฟังว่า จะกลางวันกลางคืนไม่ใช่เหตุผลในการบุก สถานะของพรานดำต่างหากเล่าที่เป็นปัญหา ยามนี้เขากลายเป็นคนที่จะนำหายนะมาสู่หมู่บ้านตามคำครหา ถามหน่อยว่าพูดอะไรไปใครจะเชื่อ มีทางเดียวคือต้องจัดการกับสมิงชั่วและพวกของมัน แล้วเอาหลักฐานไปให้ชาวบ้านดูเท่านั้น เขาจึงจะพ้นผิด โปรดติดตามตอนต่อไป